ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทุกๆคนสบายดี พี่น้องลาวเชียนที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกและก็สบายดี พี่น้องลาวที่สปปลาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเจรี่ Channel ครับผมค่ำคืนนี้วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผมมาอัปเดตข่าวสารบ้านเมืองนำกันเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นที่ มีการสูญเสีย เหตุการณ์แรกก็คือ ชายแดนไทยกัมพูชาเนาะคือที่ ทหารไทยขาขาดรายที่ สิบสอง ครับผม ประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเนาะที่บริเวณพรานยาวครับผม เป็นระเบิด คร่าวๆนะแต่ยังยังบ่ชัดเจนปานใดก็คือระเบิด ที่ทหารเขมรวางไว้แหละครับ บริเวณ ฐานเก่าที่เราสามารถยึดได้บริเวณพรานยาว ไล่มาจาก ที่ผมให้เห็น พี่น้อง เอฟ ซี เห็นในหน้าจอก็ทาง พรานหินแปดก้อนบ่ครับก็ไล่มาทางพรานหินสารพรานยาวช่องโดนอาวและก็ภูมะเขือนะครับ มื้อนี้ ทหาร เอาเคลียร์พื้นที่เนาะสถาปนาที่สามารถ ไล่เขมรลงไปจาก ข้างบนแล้วครับ แป๊บหนึ่งเด้อผมจะให้พี่น้องเห็น ในแผนที่ของ Google Earth เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ยัง น่าจะชัดเจนดีเนาะครับเนาะ คือตรงนี้ก็คือพานหินแปดก้อนอ่าผมสิไล่ไปนะครับเด้อ ตรงนี้เฮาก็ กำลังสถาปนาและก็ทำถนนเข้าไปแล้วโดยความร่วมมือของทั้ง พระสงฆ์ประชาชนและก็ทหารกองทัพภาคที่สองของเฮาเนาะ นะครับ ไล่มาตรงนี้ครับพรานหินสาร แต่เมื่อนี้ตอนสี่โมงแรงสี่สิบนาทีเนี่ยครับ จะอยู่ในช่วงนี้คือพรานยาวครับผมนะครับพื้นที่พรานยาวก่อนถึงช่องโดนอ่าว ฝั่งนี้ภูมะเขือได้พี่น้องเลยในฝั่งนี้ภูมะเขือ ขอบหน้าผาเห็นไหมครับนี่คือถนนที่เขมรเนี่ยนี่ ทำขึ้นมาเนี่ยครับ เขมรขึ้นมา นะครับ ขึ้นมาได้อย่างไรเนี่ยแหละครับ ต่อ ทางที่เขมรสร้างขึ้นมาสถาปนาก่อน รอบที่สองนี่ก็คือเขาสามารถ ยึดและก็ไล่ลงไปได้แล้วนะครับ อันนี้ถนนของของไทยเรา ยังบ่ได้ชิดอันนี้ตามแผนที่ Google เนาะ Google Earth นี่แหละครับทานยาวบริเวณนี้แหละ ซึ่งตามที่ รอบสองนี่ก็คือว่าเราสามารถไล่ลงไปได้แม่นบ่ครับตามที่ว่า นี่แหละครับ โดย กำลังพลของเราที่ เหยียบกับระเบิดนี่ก็เป็นพลทหารเนาะเพิ่นชื่อว่าพลทหารบริวัตรมีมานะอายุยี่สิบสามปีครับผม สังกัด กองร้อยทหารราบที่หนึ่งสามสองขาข้าง ข้างซ้ายเด้อเพิ่นขาดเด้ออันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับทหารของเราที่ได้รับบาดเจ็บ ในครั้งนี้ ครับตอนนี้ เพิ่นก็ได้ฮอดโรงพยาบาล สุรินทร์เรียบร้อยครับผม ทีมแพทย์ก็ได้เร่งให้การช่วยเหลือเพิ่น เป็นอย่างดีแล้วครับผม และก็ยังมี ทหารของเฮาบาดเจ็บเล็กน้อยอีกสองนายนะครับได้แก่จ่าสิบเอกปราโมทดีพักและก็พลทหารจักรพงษ์โพเมืองครับผมที่ได้รับการ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วครับผมนี่บริเวณพรานยาวนะครับ ช่วงนี้ ความพยายามของเขมรต่ำที่มันขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ทำขึ้นมา กองทัพภาคที่สองของเฮาก็ได้ ไล่ลงไปเรียบร้อยครับผมตามที่เฮาได้รับข่าวกันเนาะครับว่า เพราะว่าเขมรขึ้นมาในทำฐาน บังเกอร์อยู่ใน ขอบแถวขอบหน้าผาเนี่ยก็คือนั่นแหละวาง วางระเบิด กันเฮาเข้าไปแม่นบ่ล่ะครับ แต่ทีนี้ก็คือทหารของเฮาก็ ฟ้าวเคลียร์พื้นที่แต่ละพื้นที่เพื่อที่จะสถาปนาความมั่นคง พอตลอดแนวชายแดนมันก็ประมาณเกือบเก้าร้อยกิโลนะครับกำลังพลของเฮาก็ คือว่าแหละครับ ตอนนี้ก็คือต้องเล็ง แต่ละจุดแต่ละที่ ซึ่งมื้อนี้ผมก็เอามาให้พี่น้องได้เห็นตามข่าวที่ ทหารเฮาได้ได้เหยียบเนาะได้เหยียบกับระเบิดนั่นแหละครับคือบริเวณนี้เลยครับเด้อพรานยาวเพิ่นว่าเนี่ย ขอบหน้าผาคักๆเนี่ยหาความพยายามขึ้นมาเห็นบ่พี่น้อง บริเวณนี้พรานยาว มานี่ก็ช่องโดนอาวเห็นบ่ครับเนี่ยผมทำไว้นี่ ตรงนี้กับภูมะเขือนะครับเห็นบ่ครับต่อไปก็ เขาพระวิหารที่ผมทำไว้นะครับ ทหารกองทัพภาคที่สองเขากับพยายาม เป้าสถาปนาพื้นที่นะครับที่เขาสามารถไล่เขมรต่ำลงไปได้นี่แหละครับ ก็เลยมาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้อง เอฟ ซี เขาได้รับ ทราบรับรู้ไปนำกันว่าเมื่อนี้เขาได้ ทหารเขาได้สูญเสียขาไปเป็นรายที่สิบสองแล้วนะครับ แต่ดีอย่างคือตอนนี้เวลา เพิ่น ถ้าเป็นพื้นที่ราบนี่เพิ่นจะใช้วิธีขุดคู แบ่งเป็นชัดเจนเลยตรงพื้นที่ที่เขา สถาปนาได้เนาะครับยึดได้เนาะ ให้พี่น้องได้เห็น ตรงพรานยาวนี่แหละครับเมื่อนี้ที่เกิดเหตุที่เราทหารเขาเข้าไปเคลียร์พื้นที่ พื้นที่นี่จะเป็นพื้นที่ซ้ำแต่เด้อครับเด้อนี่ตรงนี้ซ้ำแต่ ที่เป็นพื้นที่ราบคือกันที่ ทหารเขาใช้ รถแมคโครน้อยขุด เป็นคู่เลยครับนั่นเป็นแบ่ง ซึ่งตรงนี้เขาสามารถตีเข้ามาได้เรียบร้อยเนี่ยครับซ้ำแต่ ที่ แรกๆเลยนะเขาดันดันเข้ามาได้ จนตอนนี้เขมรที่ถอยร่นมาอยู่อยู่พี่แล้วนี่ครับ แถวหนองน้ำสองหนองนี่ที่ทางเพจ ไทยเบอร์มาไรเวย์เพิ่นก็เอาลงเพจ Army Military Force เพิ่นก็เอาลงนะครับ ตอนนี้เขมรนี่ล้นมาอยู่นี่แหละ ตอนนี้ล้นมาอยู่หนองน้ำสองม่องนี่แหละ ตรงสองที่นี้ครับผมตอนนี้ พอถึงทหารเขาเส้นสีเหลืองนี่เส้น Google นะครับว่านั้นเขาดันเข้ามาแล้วเขาดันเข้ามา เขาไล่ พื้นที่เขาดันเข้ามาเรียบร้อย พอดันเข้ามาเสร็จก็คือ ใช้รถแมคโครขุดเป็นคู่แบ่ง ในส่วนของซัมแต่เนาะครับเนาะที่อัปเดตให้พี่น้องได้ฟังไปนำกัน พานหินแปดก้อน และมื้อนี้ก็มีมีลงมาอีก เป็นลง พื้นที่นี้ครับผม ที่เมื่อคืนนี้ผมก็เอาลงไปว่าช่องคาขมุมนะครับ คาคา ผมก็ว่า ช่องหมีครับ ช่องหมี ช่องละยี ช่องพุทธัง เมื่อคืนนี้ผมก็ว่าไปนำอยู่นะครับ เขมร ได้เอาไปลงแหละ นี่เลย ตั้งแต่นี่เลยครับ ล็อก ช่องหมี ล็อกนี่ครับผมนี่เลาะป่ายูคานี่เลยที่วัดนี่ก็ถือรื้อไปเรียบร้อยที่ทหารเขาสถาปนา เรียบร้อย ขุด ขุดเป็นคู่ เป็นคู่ล่องเลยครับ คล้ายๆทางภาคตะวันออกสระแก้วนะครับ นี่คือการสถาปนาที่เริ่มจะชัดเจนและก็ได้รับแรงสนับสนุนจาก รัฐบาลเพิ่นเลยเนาะเพิ่นนายกอนุทินเพิ่นก็ได้เว้าแล้ว ไม่ต้องรอขอเขมรสามารถทำได้เลยนะครับ สำหรับการอัปเดตข่าวสาร ที่เมื่อนี้ที่เกิดเหตุการณ์ทางชายแดน ไทยกัมพูชานะครับเนาะ ทหารเราได้ไปเหยียบ กับระเบิดที่ เข้าเคลียร์ฐาน ทหารเก่าของเขมรที่มาตั้งฐานบังเกอร์อยู่เนาะครับเนาะอันนี้ก็ อัปเดตข่าวสารตรงจุดนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องชายแดนและแต่เหตุการณ์ภายใน บ้านเฮาเมื่อนี้ก็มีอีกอันนึงก็คือ ช่วง ช่วงตอน สี่โมงนะครับ มีเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี ได้ก่อเหตุ แย่งปืนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โรงเรียนตะพงประธานคีรีวัฒน์เมื่อนี้ วางแรงเลยครับ สิบหกนาฬิกานะ ได้ก่อเหตุยิง และก็ยึดตัวประกัน กว่าสิเคลียร์ได้ก็วางช่วงหกโมงปลายๆแหละครับ เยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี แย่งปืนจากตำรวจไปยิง น้องผู้หญิง ตอนนี้ก็เฝ้าระวังอยู่ครับ อาการตอนนี้อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ที่ถูกยิงนะครับ ที่สงขลาวางแรงนะครับ ในเหตุการณ์อีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเฮามื้อนี้ ตอนนี้ก็ได้ได้เคลียร์แล้วครับ ก็คือได้จับคนก่อเหตุแล้ว เป็นเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี ปางแรง อีกเหตุการณ์ อีกเหตุการณ์หนึ่งของมื้อนี้ก็ทางภาคใต้ครับผม ที่บ้านกะโดะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาสครับเนี่ยครับ ผู้ก่อการร้าย ลอบวางระเบิดถนน เป็นเหตุการณ์ที่ผมฟังมาตั้งแต่แต่น้อยแล้วครับ ทางภาคใต้นี่ยังบ่สามารถแก้ปัญหาที่แท้จริงได้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ยังเกิดเหตุการณ์ขึ้นตลอด เจ้าหน้าที่เราก็ทำงานหนักเลยครับ ตามภาพเลย เจ้าหน้าที่ได้ได้ลงไปเคลียร์พื้นที่ เพราะก่อนหน้านี้พี่น้อง เอฟ ซี น่าสิจำข่าวได้เนาะที่ปั๊มปตท.ถูกลอบวางเพลิงนะครับ ขบวน ขบวนการแบ่งแยกดินแดน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ของเราเนาะ ทหารของเราที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ทางภาคใต้นำนะครับเด้อ ขอให้พระคุ้มครอง ขอให้ปลอดภัยทุกนายที่ทำหน้าที่อยู่ครับผม เป็นกำลังใจครับ ขอให้เคลียร์ ขอให้เหตุการณ์สงบกลับคืนมาสู่พี่น้องทางภาคใต้ครับผม ก็นี่แหละครับ เมื่อนี้มีข่าวเด่นๆที่เกิดขึ้นในบ้านเฮากันนี่แหละ สามเหตุการณ์ ส่วนทางการเมืองเนาะครับ ทางการเมืองกับเหตุการณ์ก็ยัง ยังบ่มีการเคลื่อนไหวหยังปานใดครับผม แต่ แต่สูตรในการจัดตั้งรัฐบาลก็เหมือนที่ผมเคยบอกไปคืนก่อนนั่นแหละครับ มันก็ ก็เห็นเห็นกันอยู่เนาะครับว่า ตอนนี้ภูมิใจไทยแต้ม หรือว่าจำนวนสสในมือนี้ มาอันดับหนึ่ง ช้อยในการที่สิเลือกก็จั่งใดก็ต้องกล้าทำและกับพรรคเล็กพรรคน้อยเป็นช้อยแรกเลยที่ภูมิใจไทยสิเลือก อันนี้ ผมวิเคราะห์ในส่วนนี้ และก็ถ้าดึงประชาธิปัตย์มาร่วมได้ หรือสิมีงูเห่าจากทางพรรคแดงเพื่อไทย ที่ผมว่าไปมีโอกาสที่สินำสสงูเห่าเข้ามา สิบถึงยี่สิบ คนนะครับ ช้อยแรกเลยภูมิใจไทยนิ่งเลือกกล้าทำอยู่นะครับ เข้าร่วม เพราะจำนวนรัฐมนตรีก็สิได้หลายกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ตำแหน่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าไปดึงพรรคเพื่อไทยเข้ามาการหารโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีมันก็สิได้จำนวนน้อยลงไปอีก ซึ่งจำนวนสสถ้าเกิดเป็นฝ่ายรัฐบาลอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ เก้าสิบ นี่ก็ถือว่ามีเสถียรภาพไปครับ คิดว่าพรรคภูมิใจไทยเลือกช้อยนี้แน่นอนครับผม แต่ก็ดีใจกับพี่น้องชายแดนนะครับเนาะที่ผมว่าไปแล้วว่าทางรัฐบาลรักษาการและก็ว่าที่รัฐบาลใหม่ คุณอนุทินก็ให้สัมภาษณ์ว่าสามารถก่อสร้างรั้วชายแดนได้ทันทีเลยสามารถเริ่ม